สมมติหนูสนิทกับเพื่อนที่หนูสนิทสองคนเป็นแฟนกันใช่ปะทะเลาะกันคนนึงก็จะมาปรึกษาหนู คนนี้ก็มาปรึกษาหนูแล้วก็แบบ <laughs> อยู่ข้างใครดี <laughs> อยู่ข้างใครดีทำตัวไม่ถูก มีใครรู้ทันบ้างว่าหนูจะมาไลฟ์ วันนี้แต่งงานเย่เฮ้ยเดี๋ยวก่อนแต่งหน้า ทุกคน จิ้งจกตัวนั้นมันไม่หายไปอ่ะ มันยังอยู่ในห้องจับกินเลยไม่ได้ มันน่าจะอยู่ใต้โต๊ะสักโต๊ะหนึ่งพี่เป็นไงบ้างก็รอดอยู่ แต่ก็ถูไถพอสมควร วิชาหนึ่งอ่ะรอดแบบชิวๆอีกวิชาหนึ่งก็คือสีข้างถลอก ให้ทายวิชาไหนที่สีข้างถลอก เฉลยวิชา philosophy นะคะปรัชญา ความคิดอาจารย์ล้ำกว่า คือพวกหนูต้องไปเซนเป็นกลุ่ม3คนใช่ปะคือคุยกันแล้วนะ แล้วก็ปรึกษากันแบบว่าวิเคราะห์กันละ แต่ความคิดอาจารย์มันล้ำไปกว่าเราประมาณ2ก้าว เข้าสู่ช่วงปรึกษาปัญหารัก เอาจริงสมัยที่หนูเรียนที่ตอนมัธยมเพื่อนปรึกษาความรักหนูบ่อยนะเว้ย เพราะว่ามันก็คงไม่รู้จะคุยกับใครอะ <laughs> เพื่อนสนิทแค่นั้นแหละ สมมติหนูสนิทกับเพื่อนที่หนูสนิทสองคนเป็นแฟนกันใช่ปะทะเลาะกันคนนึงก็จะมาปรึกษาหนู คนนี้ก็มาปรึกษาหนูแล้วก็แบบ <laughs> อยู่ข้างใครดี <laughs> อยู่ข้างใครดีทำตัวไม่ถูก ปรึกษาได้ไหมแอบรักฉลามทำไงดี ขั้นแรกนะคะ พี่ต้องเหลาเขี้ยวก่อน แน่ ต้องเหลาเขี้ยว ขั้นที่สองเติมครีบ แน่ เติมครีบ ขั้นที่สามฝึกว่ายน้ำ นะน้องนะ แล้วพี่ก็จะได้เป็นหนึ่งในพวกฉลาม แล้วหลังจากนั้นพี่ก็จีบเลย ถ้าพี่ไม่ได้เป็นฉลาม พี่ก็จะจีบมันไม่ได้นึกออกไหม พี่ก็ต้องผันตัวไปเป็นฉลามก่อน โชว์ชุด V2 <laughs> ซักอยู่มั้ง หรืออยู่ข้างล่าง หรืออยู่ในห้องครัวสักอย่าง เอ้ย ห้องครัว ห้องน้ำสักอย่าง รอหนูรอนี่ ตอนนี้หนูตื่นเต้นเรื่องนี้มาก รอเพลงปีโป้พรุ่งนี้ <laughs> พี่ปันฝึกเล่นกีตาร์นานยังครับ ก็นานอยู่นะ <laughs> ในความคิดพี่ พี่ก็รู้สึกว่าพี่เล่นมานานแล้ว <laughs> จริงๆ ถ้า3ปีอย่างนี้มันควรจะเล่นได้เยอะแล้ว <laughs> บ๊ายบาย บ๊ายบาย ไว้เจอกัน เดี๋ยวมาใหม่ เดี๋ยวมาใหม่ มาใหม่หมายถึงวันอื่นนะ วันนี้ฝันดีนะ บ๊ายบาย